สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีชุดเซตมาแนะนำกันอีกแล้วนะทุกคน นั่นก็คือเป็นชุดเซตคริ 100%นั่นเองนะครับทุกคน อาจจะไม่แรงเท่าเซต damage ครินะครับผม แต่ว่าสำหรับเซตนี้นะทุกคนจะได้ในเรื่องเกี่ยวกับพวก damage ที่ค่อนข้างเสถียรมากๆเนาะแล้วก็เป็นคริเกือบทุกดอกเลยนะทุกคน คือมันจะมีโอกาสที่จะไม่ติดคริเนี่ยเพียงแค่ 2%เท่านั้นเลยนะทุกคน ที่เหลืออีก 98%เนี่ยก็คือโอกาสติดคริเนี่ย 98%เลยนะทุกคน ก็ถือว่าชุดนี้ถือว่าโหดมากๆเลยนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะทุกคน ก็คืออาวุธที่ผมจะแนะนำในวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งระยะประชิดแล้วก็ระยะไกลเลยนะครับสำหรับอาวุธระยะไกลแล้วก็ระยะประชิดเนี่ยก็แบ่งย่อยเป็นอีก2สายนะทุกคน ก็จะมีสายตีเร็วกับสายตีช้า ถ้าเกิดว่าสายตีเร็วเนี่ยก็คือเน้นทำฮิตเยอะๆนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยจะไม่แรงเท่าสายตีช้านั่นเอง ถ้าเกิดว่าสายตีช้าเนี่ยก็จะยิงช้ากว่าสายตีเร็ว แต่ว่า damage ที่ได้เนี่ยก็คือจะแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับผม สำหรับอาวุธระยะไกลของเราที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีปืนคาบศิลา อันนี้ก็จะเน้นตีช้านะครับ แต่ว่าเน้น damage นะ ต่อมาก็จะเป็นกิจเคลี้ยงนะครับผมสำหรับกิจเคลี้ยงเนี่ยก็จะเน้นจำนวนฮิตเยอะนะครับทุกคน แต่ว่าจะไม่แรงเท่าปืนคาบศิลานั่นเองนะครับ แล้วก็ระยะประชิดนะครับ ก็จะเป็นขวานศึกนะครับสำหรับการตีช้านะ ต่อมาก็จะเป็นกริดสนิมเขรอะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สำหรับการตีเร็วเน้นฮิตนะครับผม และในส่วนของชุดเนี่ยก็จะเป็นชุดนินจาทั้งเซตเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะบวกโอกาสเพิ่มครีเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับทั้งเซตของเขาเลยนะสำหรับการได้มาของชุดนี้นะครับ ก็มีหลากหลายพอสมควรนะ ไม่ว่าจะตี monster ที่เป็นตะขาบนะครับ หรือเปิดกล่อง solarite สุ่มเอาก็ได้ แต่ว่าส่วนที่ง่ายที่สุดก็คือจะเป็นการตกปลา ปลาที่เราจะตกก็คือเป็นน้ำของคริสตัลนั่นเองนะครับ ก็ทำการตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ชุดพวกนี้มานั่นเองนะทุกคน ก็ค่อนข้างหาไม่ยากเท่าไหร่เนาะ พอเราได้มาแล้วเราก็ตีบวกให้มันเรียบร้อยนะครับ เสริมแกร่งให้มันเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะทุกคน เต็มชุดเลยนะทุกคน ประมาณนี้เลย ต่อมาก็เป็นส่วนของสร้อยคอแล้วก็แหวนนะทุกคน ในส่วนของสร้อยคอเนี่ยตรงนี้ผมมีให้ทุกคนเลือกนะ ว่าเราจะใส่อะไรนะครับ ก็จะมี2อย่างก็คือสร้อยคอกางเขนทองแดงขัดเงานะ ตรงนี้เราสามารถ craft ได้ที่โต๊ะจิวเวลรี่ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นสร้อยคอกระดูกนั่นเองนะทุกคน ตรงนี้สามารถหาได้ใน biome ของทะเลทรายก่อกำเนิดนั่นเองนะครับ ก็ใน biome นั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกวิหารที่ถูกขโมยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีหีบอยู่นะครับ เจ้าสร้อยคอกระดูกเนี่ยก็จะ drop อยู่ในนั้นนั่นเองนะครับทุกคน ถามว่าทำไมต้องให้เลือก2อันนี้นะครับ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่ใกล้กันนะ แต่ว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันนั่นเองนะครับ สำหรับสร้อยคอกางเขนทองแดงขัดเงาเนี่ยตรงนี้จะมีโอกาสติด cri เนี่ยอยู่ที่ 8% damage cri อีก 24% นะครับอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นสร้อยคอกระดูกนั่นเองนะทุกคนตรงนี้โอกาสติด cri อยู่ที่ 9% แล้วก็บวกก่ออีก 14 แต้มนะครับก็คือตรงนี้มันจะมีโอกาสติด cri เนี่ยมากกว่าสร้อยคอกางเขนเนี่ย 1% นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราใส่เซตนี้นะครับนี่ใส่ไปในเซตนี้กับชุดเลยนะทุกคน เราจะ boost ได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 99% ในส่วนของอาวุธตีเร็วนะเราจะได้ 99% แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมแนะนำเนี่ยผมก็แนะนำเป็นสร้อยคอกางเขนจะดีที่สุดนะเพราะว่ามันต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับก็คือเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใส่ครบเซตรวมกินข้าวด้วยเนี่ยมันจะอยู่ที่ 99% เลยนะทุกคนก็คือมันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะตีติด damage สีขาวเนี่ยแค่ 1% แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่สร้อยคอกางเขนแดงเนี่ยตรงนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะตีติด damage สีขาวเนี่ยอยู่ที่ 2% เข้าใจไหมก็คือมันต่างแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอะแต่ว่าที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือมันจะมีโอกาสติด cri มาด้วยนั่นเองนะในส่วนของสร้อยคอกางเขนแดงนั่นเองนะครับทุกคนผมก็เลยแนะนำเป็นเจ้านี่ดีกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยาก boost แบบว่า โอกาสติด cri แบบหนักๆเลยเนี่ยก็แนะนำเป็นสร้อยคอกระดูกนะครับผมประมาณนั้นเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นแหวนเชื้อราบ้างนะครับทุกคนแหวนเชื้อราเนี่ยเราจะเล่น2สายใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าสายตีเร็วนะครับก็จะเป็นกริดเคลี้ยงนะแล้วก็เป็นกริดสนิมเขรอะเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการ มีโอกาสที่จะติดคริอยู่แล้วนะครับทั้ง2ชิ้นเลยนะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเล่นกริดเคลี้ยงเนี่ยเราก็จะใส่เป็นแหวนของมอฟาเสริมเข้าไปอีก1วงแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเป็น damage cri มาให้เราอีกนะอีก 47% เลยนะทุกคนแหวนของมอฟาก็สามารถหาได้ใน biome ทะเลใต้น้ำเป็นบอสสลามสีน้ำเงินนะครับผมนั่นแหละเราก็ไปฟาร์มที่นั่นได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นสายที่ตีช้าแต่ว่า damage หนักเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ใส่เป็นแหวนเชื้อรา2วงไปเลยเพราะว่ามันจะมีโอกาสติด cri เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนทีนี้ทุกคนก็จะเล่นเป็นอาวุธอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขวานศึกหรือปืนคาบศิลาจะเล่นอาวุธอะไรก็ได้นะครับประมาณนั้นเลยนะครับผม โอเคต่อมาเนี่ยก็จะเป็น คมดาบซ่อนเร้นกันบ้างนะครับคมดาบซ่อนเร้นเนี่ยมันก็จะบวกโอกาสติด cri อีก 12% ตรงนี้สามารถหาได้จาก biome ทะเลทรายก่อกำเนิดเหมือนกันนะทุกคน ก็หาได้จากมนุษย์ถ้ำที่มันขว้างกริดนั่นแหละทุกคนก็สามารถหาได้จากเจ้าตัวนั้นเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็หาไม่ค่อยยากนะ ต่อมาก็จะเป็นตะเกียงลูกแก้วนะครับตรงนี้ก็จะบวก damage การขุดอีก 18% ตรงนี้ก็จะเอาไว้ boost damage ระยะประชิดนั่นเองนะ แล้วก็เหมือนกันนะถุงฟองสบู่ของมอฟาตรงนี้ก็ไปฟาร์มที่เดียวกับแหวน cri ได้เลยทุกคนนั่นก็คือบอสสลามมอฟานั่นเองนะที่อยู่ในทะเลใต้น้ำนะครับตรงนี้ก็บวก damage การขุดอีก 18% เหมือนกันนะครับก็สำหรับใครจะเล่นสายโอกาสติด cri แล้วก็ระยะประชิดเนี่ยก็ใส่เจ้าพวกนี้ไปด้วยก็ดีเพราะว่ามันจะได้แบบ boost damage พลังโจมตีระยะประชิดได้ด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็แนะนำเป็นน้องเอาลักเหมือนเดิมนะครับ ก็จะบวกอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ ตรงนี้คือไม่ fix นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มา boost damage ให้แรงที่สุดนะ แต่ว่าเราจะมา boost การติดคีให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะทุกคน ตรงนี้ก็ลองสุ่มๆดูนะ มันจะมีพวกโอกาสติด cri อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่ไงเห็นไหม อันนี้คือโอกาสติด critical ของเจ้าของนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซีเรียสเรื่องแบบว่าติด cri มากๆ หรือว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนแหวนหรือสร้อยคอหรือ มือรองของเราอะไรอย่างเงี้ย เจ้านกตัวนี้ก็ช่วยเราได้เหมือนกันนะ โดยการที่เราฟักไข่ของเขาเยอะๆ แล้วก็สุ่มได้จิตวิญญาณของเหยี่ยวอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่าสุ่มได้มา 5 skill เลยเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีโอกาสอีก 15% ตรงนี้มาเสริมช่วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับชุดอาวุธเนาะ ต่อมาก็จะเป็นอาหารกันบ้างนะครับ อาหารเนี่ยก็จะเป็นเซตเดิมเลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้นะครับ ข้างบนเป็นการต่อสู้ระยะไกล แล้วก็ด้านล่างเป็นการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ อาหารหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับ เมนูที่ใช้หอยแสงดาวเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นปลาชนิดอื่นได้นะ ที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้นะครับ เผื่อทุกคนเนี่ยตกมันไม่ได้นะ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill บ้างนะ skill นี่ผมก็จะไม่อธิบายอะไรเยอะเนาะ ทุกคนก็ลองไปอ่านเอาเองแล้วกัน แต่ว่าในการอัพเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แนวทางในการอัพของผมเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนมี แนวทางของตัวเองอะไรเงี้ย ก็อันนี้คือแล้วแต่ทุกคนได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค น่าจะครบแล้วล่ะสำหรับชุดอาวุธ skill อาหาร น่าจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะไป test damage ทุกคนดูนะ หวังว่าทุกคนจะไม่งงนะ เดี๋ยวลองไปดูที่ test damage อีกทีแล้วกันนะครับ ว่าเซตในการใส่ของผมเนี่ย เซตอะไรบ้าง แล้วก็ ระยะใกล้ระยะไกลตีช้าตีเร็วอะไรประมาณนี้ ก็ไปดูในการ test damage อีกทีแล้วกันเนาะ เผื่อใครงงนะทุกคน ตอนนี้ผมพูดผมก็เริ่มจะงงแล้ว <laughs> ผมก็เริ่มจะงงกับคำพูดของตัวเองแล้ว ไปทุกคน ไปดู test damage กันเลยดีกว่าทุกคน ไป